อยากผิวสวยต้องหยุดดูวิดีโอนี้ค่ะทุกคนวันนี้เรามีรีวิวเด็ดนะคะ ที่ไม่บอกต่อไม่ได้จริงๆค่ะ มาเลยค่ะทุกคนนี่นะคะ หน้าที่เคยดำมากกระฝ้าหนามากนะคะ ทุกคนนี่คือปัญหาผิวของคนที่มีอายุแบบ 40 เลข 4 แล้วนะคะ กระฝ้าก็จะถามหาเป็นเรื่องธรรมดามาก แต่ตั้งแต่กินตัวน้ำชมพูตัวนี้นะคะ ทุกคนดูผลลัพธ์ ทุกคนดูเดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบกันให้เห็นอย่างชัดเจนเลยนะคะ จากที่หน้าดำมาก ฝ้าหนามาก กระเยอะมาก ตอนนี้นะคะก็คือหน้าใสขึ้น กระจางลง ฝ้าจางลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ เพราะตัวนี้จริงๆค่ะ ตัวเซลล์เซราของเรานะคะ เป็นนวัตกรรมที่บำรุงลึกถึงระดับเซลล์จริงๆนะคะ ทุกคน ใครกินตัวนี้ผิวดีผิวเด็กผิวเด้งลงแน่นอนค่ะ เอาเป็นว่าใครอยากสวยอยากผิวดีนะคะ วันละ2ซองนะคะ ตอนท้องว่างสูตรบำรุงผิวของคนที่อยากผิวสวยเร่งด่วน ตัวเมย์ก็เหมือนกันนะ เมื่อก่อนเนี่ยก็คือไม่ได้เป็นคนที่ผิวใสแบบนี้นะคะ นี่คือกล้องสดเลยนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ตอนนี้คือจากคนที่ผิวคล้ำแล้วก็ไม่ได้แบบมีออร่าไม่ได้กระจ่างใสค่ะ แต่ตั้งแต่กินตัวนี้นะคะ ก็คือขาวใสขึ้นเหมือนกันค่ะเป็นว่าใครอยากผิวสวยเมย์ก็แนะนำไปลองเลยนะคะ